วันนี้เราจะออกกลับนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆช่วงวันหยุดยาวนะคะ คนก็จะออกมา คนเยอะมากเลยนะคะวันนี้วันหยุดนะคะ ที่นี่คือวัดผาซ่อนแก้วนะคะทุกคนสวยเลยสวยมากๆเลยนะคะ แม่แล้วก็ครอบครัวนะคะ ไปขึ้นเขาค้อกันนะทุกคน แล้วก็จะพาไปไหว้พระสักการะที่วัดผาซ่อนแก้วด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะ ระหว่างทางจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนจะเจออะไรบ้างนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ อากาศดีโล่งโปร่ง ฝนไม่ตกเป็นใจนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ มุ่งหน้าไป จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้ กำลังเดินทางนะคะ ทุกคนแล้วเราจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆระหว่างทางมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ นี่เรากำลังจะเดินทางไปต่อนะคะ ทุกคนตอนนี้เราแวะปั๊ม น้ำมันนะคะ เติมน้ำมัน
แวะปั๊มน้ำมันเติมน้ำใส่รถครับ
ข้างหน้าจะเป็นช่องเขาขาดนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลยนะ เป็น location ใหม่นะ สามารถมาเช็คอินกันได้นะคะ ทุกคน สวยมากๆ อันนี้จะเป็นระหว่าง อ่ากาฬสินธุ์มุกดาหารใช่ไหมป๊า
ใช่ครับ
โอเค เนี่ยเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สภาพอากาศช่วงนี้ดีมากฝนไม่ตก เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถมาเช็คอินได้นะคะ นี่เราผ่านมาเข้าตัวเมืองของขอนแก่นนะคะ ทุกคนเส้นเลี่ยงเมืองน่าจะ น้ำท่วมเนาะ ก็เลยเข้ามาตรงตัวเมืองนะคะผ่าน รถติดนิดนึง สภาพอากาศนะคะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นี้จะเป็นสภาพอากาศนะคะ ทางขึ้นเขาค้อนะคะ ทุกคน อากาศดีนะคะฝนไม่ตกนะคะ คือวัดผาซ่อนแก้วนะคะ ทุกคนวันนี้พาเพื่อนๆนะคะ มาไหว้สักการะนะคะ วัดห้าพระองค์เนาะ เขาเรียกวัดพระวัดห้าพระองค์นะคะทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ทุกคนคนก็เลยเยอะมากเลยวันนี้
สวยมากเลยนะครับ อากาศกำลังดีครับ เมฆกำลังมา ฝนกำลังจะมาด้วยครับ โอ้โห วิว เอามาเดินไปอีก เดินไปอีกป้าจะได้เห็นวิวองค์พระเต็มๆเป็นไงบ้างครับ นี่นะครับ องค์พระเจดีย์ก็สวยนะครับ
ข้าวหลามลืมผัว
เอาแม่ค้าเป็นแบล็คเกาไหมคะหรือว่าเดี๋ยวแม่ค้าหลบให้
ไม่เป็นไรครับ
อะไรก็ อร่อย
ลืมจริงหรือเปล่า
อันนี้บัวหิมะนะ
เอาเนี่ยเอากินไส้ลืมผัวไหม
อันนี้บัวหิมะน้องเขาเฉาะให้ใหม่ๆสดๆเลย
อ๋อ อันนี้บัว
อร่อย
หิมะ
บัวหิมะ
<laughs>
อร่อยกรอบดีนะ
อ่า
แต่อันนี้ยังไม่ลืมเท่าไหร่
แต่มันนิ่มนะ
มันต้องหวานกว่านี้นะ
แต่มัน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 ไม่กรอบแบบ
มันกรอบ
เหรอ
มันกรอบแต่ว่าถ้าจะให้หวานแล้วก็ต้องทิ้งให้นานกว่านี้หน่อยมันจะแบบจะยิ่งหวาน
ฉ่ำเลยอ่ะ
อืม
เอา
นี่ข้าวหลามลืมผัว
เออกินเสีย
กินแล้วลืมผัวเลยนะคะ
ผัวได้
รีวิว
ว่า
มีเมียใหม่
น้องเขามีขายหลายอย่างเลยนะเนี่ย
<laughs> โอเคนะ
อืม นี่นะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาไหว้สักการะนะคะที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ
ระวังชนเขา
อันไหนนะ
สวยมากเลยนะครับ อากาศดี
นี่นะคะเราพาเพื่อนๆนะคะมา ไหว้สักการะวัดผาซ่อนแก้วนะคะ ที่เขาเรียกว่าวัดห้าพระองค์นะคะ ที่มี ห้าพระองค์เรียงเรียงเรียงรายกันมานะคะทุกคนเป็นตำนานนะคะ มีเรื่องเล่ามาว่า มีลูกแก้ว ชาวบ้านเห็นลูกแก้วอยู่ในในเขา แล้วก็มาตั้งเป็นชื่อวัดผาซ่อนแก้วนะคะ ทุกคน วันนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน นักท่องเที่ยวกำลังเต็มนะคะ ดูความสะอาดภายในวัดนะคะ นี่ก็จะเป็นวัดที่เขา เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพวกแบบ
เครื่องเบญจรงค์ต่างๆเอามาประดับประดา
เข้าไปจะลง ใช
ย
่
สวยมากเลยครับ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบน
สวยจริงๆเลยครับ ต้องมากันให้ได้นะครับ
ใครยังไม่เคยมาเนาะเราก็อยากจะแนะนำนะคะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ เป็น เมืองเพชรที่ที่เมืองไทยของเราเองนะคะ สามารถเที่ยวได้นะช่วงนี้ สามารถออกมาใช้ชีวิตปกติได้ จะเป็นไฟ
เงียบๆมา
สวยมาก ที่นี่จะเป็น เงียบสงบนิดนึง
เขาก็นั่งสมาธิ โอเคนะ
คนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ ที่นี่คือวัดผาซ่อนแก้วนะคะ ทุกคน ออกสวยเลย สวยมากๆเลยนะคะ